กัมพูชาชนะไทยในสมัยสมเด็จเตโชธิบดี กี่โมง สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวข้างบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของข้างบ้านด้านติดกำแพง และประเด็นความขัดแย้งกับประเทศไทยของเรานี่แหละครับ พอดีผมไปตามดูการวิเคราะห์สถานการณ์ของนักวิชาการหลายๆท่านนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องนึงที่มันน่าสนใจคือการสร้างวาทกรรมกัมพูชาชนะไทยในสมัยสมเด็จเตโชธิบดี ที่หลายท่านบอกว่าตอนนี้มีคำคำนี้ติดอยู่ทุกมุมเมืองของกัมพูชา และเรื่องทั้งหมดมันมีที่มาจากการน้อยเนื้อต่ำใจ ที่พวกเขาไม่ว่าจะทำอะไรก็สู้ไทยไม่ได้สักอย่าง เลยอยากจะสร้างสิ่งนี้ให้ได้สักครั้งนะครับ เพื่อเป็นเกียรติเป็นศรีแก่วงตระกูลฮุน โดยเฉพาะสมเด็จฮุนคนพ่อ นี่ถือเป็นภารกิจสุดท้ายของเขาก่อนจะกลับไปเฝ้าพระเจ้าแตงหวานกันเลยทีเดียว แต่ถ้าดูจากสถานการณ์ในตอนนี้นะครับ มันก็ชวนให้ตั้งคำถามมากเลยว่า กัมพูชาจะชนะไทยในสมัยเตโชธิบดีตอนกี่โมง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้มันไม่มีอะไรใกล้เคียงกับความหวังที่ตั้งไว้เลยนะครับ การรบก็โดนถล่มยับ จนกองทัพเนี่ยต้องนอนเป็นอาหารแร้งอาหารกาตั้งไม่รู้กี่พันนาย ออกข่าวปลอมอะไรไปก็โดนจับได้ตลอด จนทำให้ความจริงเนี่ยเริ่มจะกลับมาทำร้ายตัวเองแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ ที่เคยโม้ว่าถ้าคนเขมรช่วยกันแบนสินค้าไทย ประเทศไทยจะขาดรายได้จนเศรษฐกิจพัง ล่าสุดนะครับชาวบ้านก็เห็นแล้วว่ามันไม่จริง เพราะยิ่งมีการปะทะยิ่งช่วยกันแบนสินค้าไทย ค่าเงินบาทกลับแข็งขึ้นเฉย จริงๆผมว่ามันไม่ใช่บาทแข็งหรอกนะครับ แต่เป็นเพราะว่าเงินกัมพูชาเนี่ยอ่อนลงเอง จากก่อนการปะทะอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่แสนห้าต่อหนึ่งพันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยพุ่งไปเป็นสองแสนเรียวแล้ว ที่เจ็บปวดมากไปกว่านั้นคือไม่แลกก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสินค้าสำคัญอย่างปุ๋ยทางร้านค้าเขารับแต่เงินบาท ในส่วนของสินค้าอุปโภคบริโภคนี่ก็เหมือนกันครับ ฮุนเซนบอกประชาชนให้ช่วยกันแบนของไทย เขมรเราอยู่ได้ไม่เดือดร้อน แล้วจากที่แบนทุกอย่างเนี่ยก็ค่อยๆผ่อนปลนเหลือแค่สองอย่างนะครับ คือผักกับน้ำมัน แถมมีทั้งการลักลอบนำเข้าผ่านลาวบ้าง นำเข้ามาแล้วเปลี่ยนชื่อแปะบาร์โค้ดหลอกกันเองบ้างนะครับ จนทำให้ชาวบ้านเริ่มรู้แล้วว่าการแบนสินค้าไทยมันไม่มีอยู่จริง แล้วมันก็ไม่จริงด้วยที่ว่าไม่มีสินค้าไทยแล้วกัมพูชาจะไม่เดือดร้อน แล้วไหนจะเรื่องของแรงงานอีก หลอกประชาชนให้ทิ้งงานดีๆที่ประเทศไทยเพื่อจะกลับไปเป็นทหาร หรือหวังสร้างปัญหาให้ภาคอุตสาหกรรมไทย อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ปัญหาที่เห็นได้ชัดที่สุดคือตำแหน่งงานที่เคยโม้ไว้ มันก็ไม่มีจริง จนทำให้เริ่มมีชาวเขมรแอบหนีกลับมาฝั่งไทยให้จับได้หลายรายแล้วนะครับ เรื่องนี้ผมเห็นมันมีคอมเมนต์ตลกๆจากทางฝั่งที่อวยสมเด็จฮุนเซนนะครับ เขาเข้ามาบอกว่า พวกที่แอบหนีมาเนี่ยเป็นเพราะว่าโดนคนไทยหลอกว่ามีงานดีๆเงินดีๆให้แล้วพอหลงเชื่อแล้วข้ามไปก็โดนพวกอาเซียมมันจับถ่ายรูปเพื่อสร้างภาพมาใส่ร้ายฮุนเซน คิดได้ยังไงครับทุกคนอันนี้มันอัจฉริยะหลังกำแพงชัดๆเลยนะครับ แต่ไม่ว่าจะอัจฉริยะแค่ไหนช่วยกันคิดเรื่องโกหกเก่งยังไงแต่ความจริงมันก็คือความจริงนั่นแหละครับและความจริงเหล่านี้แหละที่มันทำให้ภารกิจชนะไทยในสมัยสมเด็จเตโชธิบดีมันริบหรี่ลงไปทุกที กองทัพก็พังยับเศรษฐกิจก็พังพินาศประชาชนก็เข้าสู่สภาวะอดอยาก ปัจจัยเหล่านี้มีแต่จะนำหายนะมาสู่สมเด็จเตโช และตอนนี้คิดว่าคงจะเครียดจัดแล้วล่ะครับเพราะไม่เห็นออกมาแถลงอะไรผ่านโซเชียลเลยจะมีก็นานๆมาทีส่วนมาลีโสเจียตาก็เห็นแต่บอกให้กองทัพไทยเนี่ยปล่อยทหารทั้งสิบแปดคนกับเรื่องรื้อลวดหนามอย่างเดียวมาหลายวันแล้วไม่มีความเคลื่อนไหวแบบปากดีๆเหมือนช่วงแรกๆให้เห็นเลย ส่วนหนึ่งนะครับผมว่าคงจะมาจากการที่ความน่าเชื่อถือของพวกเขาเนี่ยมันลดลงไปอย่างฮวบฮาบนะครับผมว่าเพราะขนาดประชาชนชาวเขมรที่เคยหลอกได้ง่ายๆยังมีคนเชื่อน้อยลงเรื่อยๆ คงจะเริ่มคิดกันแล้วว่าไอ้ที่พูดพูดไปนั้นชาวโลกเขาจะเชื่อมากแค่ไหนและถ้าเขาไม่เชื่อจะแถต่อไปยังไงดีผมว่าช่วงนี้คงจะคิดเรื่องนี้เลยครับถึงได้ดูเงียบๆไป แต่การเงียบก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับได้เปิดตัวเล่นใหญ่มาขนาดนี้กับคนที่มีนิสัยแบบนี้อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็ได้ จากที่คิดว่าจะรบแบบฮีโร่อาจจะเปลี่ยนเป็นการสู้แบบไว้ลายสไตล์หมาจนตรอกซึ่งมันอาจจะกลับมาสร้างการสูญเสียให้ไทยอีกรอบก็ได้ แต่ก็คงจะไม่เข้าใกล้คำว่าชนะไทยอย่างที่ฝันเหมือนเดิมนั่นแหละครับมีแต่จะนำพาหายนะมาสู่ดินแดนหลังกำแพงมากกว่าเดิม ว่าไหมครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ